สิบสาม กันยา สองห้าหกห้า นะครับ ผมว่าจะเลิกดูซีรีส์สักพักหนึ่ง เพราะว่ามันเหนื่อยนอนดึกไง แล้วมันมันก็สนุกอะแต่มันเครียดมันต้องมานั่งตามไง ทีนี้ ก็เลยหลังจากจบ จริงๆแล้วผมว่านะ ซีรีส์สำหรับคนที่แบบเหงาๆเซ็งๆ แล้วอยากอยู่ในอารมณ์รักเนี่ยผมว่าดู ผมว่าดูปล่อยใจสู่เสรี My Liberation Note ก่อนเลยนะครับ แล้วก็ไปดูอยากสนุกแฟนตาซีก็ดูจางอุกก็ Alchemy of Soul เล่นแร่แปรวิญญาณนะครับ แต่ว่าถ้าดูสองเรื่องนี้จบแล้ว แล้วว่างอยู่ไม่ได้ทำอะไรก็ดูอยากได้หนังรักก็ดู Do You Like Brahms ซีรีส์แล้วก็เนี่ยสามเรื่องนี้ผมคิดว่าพอแล้วแหละสำหรับ ปีนี้นะสำหรับทั้งปีหรือว่า สามสี่ เดือนที่เหลือแบบเป็นรางวัลชีวิตนะครับ คือดีก่อนนะผมต้องเล่าให้ฟังนิดนึงผมดูซีรีส์หรือรีวิวเนี่ยมันเป็นรีวิวบวกวิเคราะห์ออกความเห็นและก็เมาส์มอยในตัวนะครับ คือคงไม่ได้มานั่งเล่าเนื้อเรื่องต้นกลางจบเพราะมันมีคนทำไปเยอะแล้วอ่ะก็คงไม่ทำแบบนั้นเล่าต้นกลางจบอ่ะ เอ่อไม่ได้มีอะไรฮะก็เลยนี้มาพูดคุยกันหลังซีรีส์จบหรือระหว่างดูเงี้ยเผื่อได้เป็นประสบการณ์ดู ละครแล้วย้อนดูตัวแล้วก็มีกิมมิคหรือมีมุมมองเล็กๆกันนะครับตอนนี้ผมก็จิบกาแฟไปด้วยนะ ก็คือมีเวลา อันน้อยนิดก็เล่าให้ฟังเข้ามาที่ รู้สึกว่า คลิปที่แล้วมีอยู่คลิปหนึ่งผมพูด SongHyekyo ผิดผมว่า SongHyekyo ผมพูดว่า Prince of Coffee หรือ Coffee Prince น่ะ ไม่น่าใช่ SongHyekyo น่าจะเป็นอีกคนหนึ่งแต่ว่า SongHyekyo เล่น Full House เล่นกับเลนใช่ไหมครับที่เป็นนักเขียน บทกับดารานักแสดงที่กำลังตกอับอะไรอย่างเงี้ยอ่ะมันไม่เป็นไรวันนี้เราคุยกันเรื่องที่ Encounter รักแรกพบ ที่ดูดูเพราะ SongHyekyo เพราะว่าไม่ได้รู้จักโบกอม แต่น้องโบกอมพระเอกในเรื่องเนี่ยจุนฮยอกหรืออะไรเนี่ยพระเอกในเรื่องโอ้โหเขาเป็นคนที่ผู้ชายที่หล่อแล้วเขายิ้มสวยนะเขาเรียกยิ้มหยุดโลกไม่ค่อยได้เห็นผู้ชายยิ้มสวย มากนักนะครับแต่ไม่ได้ประเด็นเพราะว่าโบกอมนี่ผมมีความรู้สึกว่าคนน่าจะชอบสาวๆเมืองไทยน่าจะชอบเยอะ นะครับเห็นว่าเขาดังอยู่ แต่อยากดูอยากดู SongHyekyo อยากดู SongHyekyo จริงๆแล้วก็ มีประเด็นเรื่องนี้ที่ผมกะว่าให้เวลาแค่ อี พี เดียวเพราะผมเหนื่อยกับการดูซีรีส์ไงแต่ว่า อยากได้ mood กับโทนแบบ อยากได้ mood กับโทนแบบ in love อะครับ คืออยากตกอยู่ในภวังค์ของห้วงความรักอีกสักครั้งหนึ่งในชีวิต คือเอาจริงๆอะตั้งแต่ความรัก ของผมมันก็คงไม่ได้หวานแหววอะไรเท่าไหร่มันก็แก่แล้วด้วยนะครับ แล้วก็แต่ว่าผมว่าผมอิ่มกับ อิ่มกับ Do You Like Brahms พอสมควรนะครับ แล้วก็ถ้าไล่จริงๆก็ My Liberation น่าจะเป็นปี สองพันยี่สิบสองใช่ไหมปล่อยออกมาแล้วก็จางอุกก็ สองพันยี่สิบสอง My Liberation ปล่อยใจสู่เสรี My Liberation นั่นแหละ มันน่าจะอยู่ปีนี้แล้วก็จางอุกก็อยู่ปีนี้ก็เล่นแร่แปรวิญญาณหรือ Alchemy of Soul ก็ปีสองพันยี่สิบสองปีนี้นะครับปีหกห้า แต่พอย้อนกลับไปพอเราไป In Love เราก็ไปดูโอ้ยมันสามนาทีแล้วยังไม่ได้อะไรเลย ไปดู ไอ้ จบจางอุกเสร็จก็เลย In Love อยู่ก็เลยไปย้อนดู Do You Like Brahms ก็โอ้ ก็เลยแบบโห มัน มันก็รักสนุกจริงๆนะแล้วก็ โผล่มา Netflix ก็เด้ง pop up มาน่าจะเป็น bot เขาเลือกมาให้น่าจะเป็นไอ้ Encounter รักแรกพบ ก็ดู SongHyekyo แต่ประเด็นหนึ่งที่ผมติดใจก็คือว่ามันเป็นไปได้ไหมที่ผู้หญิงอายุเยอะ แล้วรวยสวยแล้วรวยมากสวยฉลาดเก่งแล้วรวยมาก จะรัก เด็กหนุ่มใช่ไหมถ้าตีความว่าอายุสัก SongHyekyo ในเรื่องถ้าสักสี่สิบ หรือสามสิบห้าน่าจะไม่เกินนี้สามสิบห้า สี่สิบแล้วรักเด็กอายุยี่สิบเก้า สามสิบเนี่ย มันก็ห่างกันเยอะนะครับถ้าอย่างนั้นอ่ะเป็นไปได้ไหมอ่ะที่ผู้หญิงสวยฉลาดรวยเก่งรัก รักคนรักเด็กหนุ่มที่อายุน้อยกว่าแล้วก็ น่าจะไม่มีฐานะทางสังคมหรือเท่ากันเนี่ยมันเป็นไปได้ไหม คือสำหรับผมอ่ะผมมีความรู้สึกว่าพอดูดูแล้วอ่ะ มันก็ตอนแรกแวบแรกเลยผมไม่อินนะไม่ทัชเลยเพราะมีความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของคนรวยไง เราไม่เจอในชีวิตจริงครับ คือเราไม่มีโอกาสได้เห็นแบบนี้ในชีวิตจริงแล้วมันไม่เข้าใกล้ตัวผมแล้วเข้าใจว่าไม่เข้าใจหลายคนผมก็คิดว่ามีหลายคนคิดนะว่าเรื่องนี้มันคล้ายนิยายในฝันน่ะ มันเหมือน เจ้าหญิงมันตกหลุมรักรักคนธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยไม่ถึงกับยาจกหรอกเพราะว่าเอโบกอมในเรื่องพระเอกก็เป็นคนที่ มองโลกในแง่บวกนะครับแล้วก็เป็นคนที่แต่เขาไม่ได้รวยๆอะไรพ่อแม่ขายผลไม้อย่างเงี้ย แต่ประเด็นหนึ่งผมก็มีความรู้สึกเออถ้าเป็นเราอ่ะ เป็นไปได้ไหมที่ผู้หญิงจะรัก ผู้ชายสักคนหนึ่งไม่ได้ดูที่ฐานะแต่ดูที่ความ ดูที่ความรักเลยอ่ะเพราะผมว่าพอเวลาผมแก่ขนาดนี้นะประเด็นหนึ่งก็คือว่า ประสบการณ์ ครอบครัว มันมีผลกับชีวิตรักเหมือนกันเนี่ยเพราะไม่งั้นเราไม่รู้จะคุยกันเรื่องอะไร แล้วถ้าฐานะมันต่างกันมากเนี่ย มันก็จะคุยกันลำบากเหมือนกันแล้วก็ บอกไม่ถูกเหมือนกันนะประเด็นเนี้ยครับก็เลยนั่นนะทำให้ให้นั่งดูจนถึง อี พี หนึ่งมาจนถึง อี พี สี่ อี พี ห้า อยู่นะครับอ่ะทีนี้ผมก็เลยมานั่งดูว่าเอาแหละมีอะไรบ้างที่ผมโน้ตเอาไว้นะครับข้อแรกก็คือว่า SongHyekyo นางเอกในเรื่องนะเป็นผู้หญิงที่รวยนะครับคุณพ่อเขาจริงๆก็ไม่ใช่เขาเป็นก็คนเป็นคนธรรมดาแหละเป็นนักข่าวเก่าเป็นเพื่อนกับหัวหน้านำคนขับรถที่ชื่อนำนะครับ ทีนี้เราก็ บังเอิญได้เป็นสสแล้ว SongHyekyo ก็ต้องไปหาเสียงให้นะครับแล้วการเป็นสสเนี่ยมันก็ต้องมี backup มี back กลุ่มธุรกิจของเทเทยอนเทคยอนอะไรอย่างเงี้ย เทคยอนอย่างเงี้ยนะครับ น่าจะเป็นอะไรเป็นกลุ่มทุนแล้วกันที่ support หรือสนับสนุนตัวคุณพ่อแล้วก็เลยสุดสุดท้าย คุณแม่ของ SongHyekyo ในเรื่องนางเอกก็คือบังคับให้ SongHyekyo แต่งงานกับลูกชายน่าจะคนเดียวของของของเทคอนเทคยอน เทยอนกบมั้งเออกรุ๊ปใหญ่กลุ่มกลุ่มทุนนั่นแหละ เธอก็เลยต้อง ต้องแต่งงานไปแต่สุดท้ายก็หย่านะครับเนื้อเรื่อง ประมาณนี้ต้นกลางจบตรงนี้สุดท้ายพอหย่าเสร็จแล้วได้โรงแรมดงฮาวามาเป็นทรัพย์สินแต่เธอเก่งไงเธอก็บริหารจนมันมีชื่อเสียงแล้วกลับมาทำเงินอีกครั้งหนึ่ง อ่ะเนื้อเรื่องผมไม่เนี่ยผมเอาประเด็นก่อน ผมว่าจะให้สิบนาทีจบเนาะ คืองี้ก็คือว่าแล้วตัว ตัวพระเอกอะไปเจอกับนางเอกที่คิวบาตรงเนี้ย อี พี เนี้ย อี พี แรกๆอะศูนย์หนึ่งศูนย์สองเนี่ยทำให้ผมมีความรู้สึกว่าเออผมผมได้อ่านนิยายรักดีๆเล่มหนึ่งไง ผมก็มีความรู้สึกว่าเออ แล้วผมก็ถามตัวเองนะว่าเออไอ้รักแรกพบเนี่ย มันมีจริงๆไหมแล้วถ้ามันมีเนี่ยคนที่เล่าประสบการณ์หรือคนเขียนบท หรือผู้กำกับเนี่ยจะเล่าแบบไหนแล้วก็ เขามีมุมมองต่อเรื่องนี้ยังไงนะครับเรื่องรักแรกพบเนี่ย แล้วก็ หลายฉากอ่ะก็เป็นฉากที่มันน่ารักแล้วก็ก็ช่างคิดเนาะ ก็คือคิดได้อ่ะแต่เอาจริงนะ ถ้าคุณมีเวลาน้อยคุณเก็บเรื่องนี้ไว้ทีหลังก็ได้ครับเพราะผมว่า My Liberation Note เป็นหนังรักที่เล่าในมิติที่ลึกซึ้งกว่า อืมจริงๆแต่ว่าด้วยความที่เป็นพลังดาราของ SongHyekyo ไงแล้วก็โบกอมก็ดังใช่ไหมครับ แล้วก็มีประเด็นเล็กๆในในเรื่องหลายเรื่องแล้วก็ ตัวโบกอมก็ยิ้มสวยมากน่ารักใสๆสุภาพอบอุ่นนะครับแล้วก็โรแมนติก ที่สำคัญที่เขาใส่มาให้ก็คือโบกอมในเรื่องพระเอกในเรื่องเป็นคนรักกลอนรักการถ่ายภาพมันมีความโรแมนติกอยู่ในตัว เยอะ ซึ่งผมก็มีความรู้สึกว่าชอบนะเพราะเราผมเองก็เป็นคน ไม่อยากไปเปรียบกับโบกอมนะผมไม่ได้บอกว่าผมอะไรนะแต่ว่ามีความรู้สึกผมเข้าใจโบกอมนะว่ามันมีน่าจะมีผู้ชาย แต่ผมว่าน้อยที่อ่านกลอนถ่ายรูปเขียนหนังสือแล้วก็นั่งเงียบๆแล้วก็มีความสุขกับทุกเรื่องอ่ะ มีความสุขง่ายๆกับทุกเรื่องนะครับแล้วก็มองโลกในแง่ดีแต่เขาเป็นคนตอบคำถามตอนสัมภาษณ์งานในโรงแรมดงฮาวาได้ดีมากซึ่งก็คือคนเขียนบทนั่นแหละคือเขาตอบดีนะคำถามเดียวทำไมคุณถึงอยากทำงานนี้ คุณทำงานอดิเรกอะไรมาบ้างคุณทำงานใช้แรงงานทำไมคุณถึงใช้แรงงานทำงานแบบนั้น ผมว่ามันเป็นคำตอบที่ดีคือมันได้ skill ได้ทักษะตรงที่ว่าถ้าเกิดคุณ อยากตอบคำถาม สัมภาษณ์งานในแง่หนึ่งเนาะ เออมันผมว่ามันโอเคอ่ะมันตรู้เลยว่าคนคนเขียนบทเขาเขาเก่งแล้วเขาก็ตอบได้ดี ตอบได้ดีนะครับลองไปนั่งฟังดูการตอบคำถามมันจะมี replay นิดหนึ่งนิดเดียวเองซึ่งผมบอกแล้วนะเดี๋ยวผมบอกก่อนนะว่าผมไม่ได้มาเล่าต้นกลางจบเนื้อเรื่องมันที่ไหนก็ดูได้นะครับแต่ผมมาเมาท์มอยแล้วกันเล่าให้ฟังคอมเมนต์คุยกันหลังหลังจบแล้วจริงๆ Encounter รักแรกพบเนี่ย มันตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบไหมอ่ะมันก็นานมากแล้วช่องเจ็ดก็เอามาฉายผมว่าคนคงดูจนลืมไปแล้วแต่มันน่าจะมีบางคนอย่างเช่นผมไง ที่ดูแล้วก็ไม่เคยไม่ได้ดูซีรีส์อ่ะ ทีนี้ก็เลยบอกว่าเออ ประเด็นเดียวเลยนะว่าผู้หญิงฉลาดเก่งรวยเนี่ยจะรักคนจนแบบพระเอกโบกอมได้ไหมผมดูถึง อี พี ห้านะครับ มันจะได้ไหมคือผมก็มีความรู้สึกว่าเออผมอยากได้แบบนั้นมั่งอ่ะอยากเจอเนาะแต่ว่าโอเคแหละ นะมันก็ ก็แอบฝันแหละมันก็เนี่ยเนื้อเรื่องมันก็นิยายพาฝันนั่นนะครับ ทีนี้มันก็มีประเด็นเล็กๆน้อยๆสำหรับ อี พี แรกรีวิวแรกเมาส์มอยแรกนี้นะครับศูนย์หนึ่งเนี่ยซึ่งไม่รู้จะได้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  ได้ดูได้รีวิวต่อไหมเพราะว่า ก็นะครับแต่ว่ายอดวิวมันน้อยแหละแต่ว่าไม่เป็นไรก็ฝาก Subscribe ด้วยแล้วก็ แต่ว่าถ้าเกิดว่าผมประทับใจหรืออะไรก็คงจะมาเล่าให้ฟังเพราะมันน่าจะมีคนแบบผมที่ดูแล้วก็อยากจะคุยเรื่องนี้ต่อมันเหมือนเรื่อง My Liberation Note อะดูจบแล้วยังอยากคุยต่อยังอยากดูอีกรอบเลยโอเค เรามาคุยกันเรื่อง Encounter SongHyekyo คืออย่างนี้ต้องรีบสรุปเดี๋ยวจะเสียเวลาเนาะครับ คือ นางเอกอะได้เห็นพระเอกแอบคุยในตึกอะพระเอกคุยโทรศัพท์ในตึกแล้วนางเอกแอบเห็น แล้วเขาก็เก็บความในใจเอาไว้นี้แล้วเขาก็รู้ว่าเที่ยงสี่สิบสองนาที เสร็จแล้ว นางเอกอะ SongHyekyo ในเรื่องอะหรือเจ้าหญิงน้ำแข็งเจ้าหญิงซา ซาชูฮยอนนะฮะ SongHyekyo เล่นแต่ผมเรียก SongHyekyo ก็ได้เนาะซาชูฮยอนเรียก เขาก็เรียกกันเจ้าหญิงน้ำแข็งเพราะเธอจะไม่แสดงความรู้สึกเรียกเจ้าหญิงซาเจ้าหญิงชูฮยอนอะไรเงี้ย ก็ไปถามพระเอกว่า ตอนเที่ยงสี่สิบสองอะคุณคุยกับใครโหช่างกล้าเนาะ เป็นคุณคุณกล้าถามไหมอะ ว่าเธอเธอเธอคุยกับใครอยู่ถ้าเกิดเราไม่ได้สนใจอะไรขนาดนั้นก็คงไม่กล้าเนาะแต่เธอกล้าไง ผู้ชายพระเอกก็ตอบว่าตอบไปบอกว่า คุยกับคนที่ชอบ เออแล้วนางเอกก็แบบนะผมจำไม่ได้สนิทแล้วว่าตอบนางเอกก็เงียบไปมั้งแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรหรือมาถามอีกครั้งหนึ่งอะไรหรือเปล่าตอนขอเบอร์โทรศัพท์ ที่ว่าพระเอก ให้เบอร์โทรศัพท์จดไว้ในมือแล้วก็ให้นางเอกถ่ายไว้อย่างเงี้ยก็เป็นการให้เบอร์โทรศัพท์ที่ก็เท่ดีแล้วก็ถามนางเอกว่าขอเบอร์ได้ไหมเขาก็บอกว่าไม่ดีมั้งก็คุณมีคนที่คุยอยู่แล้วแล้วพระเอกก็บอกว่าเออผมคนที่คุยก็คือแม่ แล้วก็ถามนางเอกก็ถามว่าแล้วทำไมถึงคุยกับแม่ยิ้มแย้มแจ่มใสขนาดนั้นก็บอกว่าแม่กำลัง ต้มซุปวัวซุปเนื้อให้ ซุปเนื้อให้แล้วเอาเขาอร่อยมากนะเขาตื่นเต้นทุกครั้งนางเอกก็ยิ้มยิ้มในคำตอบนะครับ แล้วก็มีประเด็นที่แบบว่าเออเดี๋ยวน่าจะคุยในรายละเอียดอีกว่านางเอกก็คงเป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำมาคิดแล้วทำเลย คือบอกว่าอยากไปสนามเด็กเล่นนะก็ไปนะสนามเด็กเล่นในประวัติของของพระเอกอะ ของเอ่อ ParkBogum หรือคิมจินฮยอกในเรื่องจะเรียกโบกอมกันละกันนะครับ อยากไปชมพระอาทิตย์ตกที่คิวบาก็ไปนะครับเราเราเราเออถ้าเป็นพวกเราผมก็มานั่งคิดถ้าเป็นเราเราทำได้ไหมไม่น่าจะได้เนาะ ไม่น่าจะได้ที่คิดปุ๊บแล้วอยากไปไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ฉากในรถเอออยากเมาท์มอยอีกนะครับฉากในรถที่มันฉากปลาหมึกอ่ะเขาก็ช่างคิดเนาะคุณลองคิดดูในแง่ของ production ถ้าเป็นเรื่องของซีรีส์ถ้าคุณจะสื่อสารอารมณ์น่ารักน่ารัก ถ่ายง่ายๆถ่ายเร็วๆนะ ฉากที่พระเอกเมาในรถเนี่ยก็บ่งบอก character ถึงว่าพระเอกเป็นคนที่ เมาแล้วยังน่ารักเลยเมาแล้วไม่โวยวายแล้วก็เมาแล้วก็ยังคิดถึงอีกคนหนึ่งยังเอาปลาหมึกไปป้อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับในรถนางเอกก็งงๆอะไรเงี้ยผมก็ว่าเออเป็นฉากที่ เอาจริงๆมันมี สาม layer ในเผลอๆสี่เลยนะ layer แรกก็คือ layer บอกว่าพระเอกเป็นคนยังไงนะ เมาแล้วยังเป็นคนยังไงเพราะเมาจะแสดงตัวตนที่จริงๆออกมานะครับบอกว่าพระเอกเมาแล้วก็ยังเป็นห่วงคนอื่น layer ที่สองก็บอกว่านางเอกอ่ะเป็นคนยังไงด้วยนะว่าเออเธอก็ไม่ได้เป็นคนที่ แข็งกระด้างหรือหยาบโลนซะทีเดียวไม่ได้เป็นน้ำแข็งนะครับ ก็ ยัง หวั่นไหวกับความรัก แล้วก็มีแอบตลกขำๆกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยแล้ว layer ที่สามก็มันพาเรื่องให้เดินไปไงฮะพาเรื่องให้เดินไปข้างหน้าได้อะไรเงี้ยพัฒนาตัวละคร ได้ด้วย นะครับ ส่วนเรื่องประเด็นเนี้ยมันน่าจะต้องคุยอีกพีนึงมันยาวเกินเรื่องที่นางเอกแต่งงานมาแล้วอ่ะผมว่าผมเข้าใจนะ เออผมเข้าใจนะคือเวลาคุณแต่งงานมานานๆแล้วมันคงไม่หวานแหววแล้วนะครับ มันคงจะเป็นรำคาญรำคาญกันนิดอึดอัดอึดอัดคงมีไม่กี่คู่มั้ง แต่ผมว่ามีแหละคนที่ยังรักกันอยู่นะผมว่ามีนะครับรักนานๆแล้วมันจะเหนื่อยเหนื่อยนะครับมันจะเห็นแต่ข้อเสียใช่ไหมอ่ะ เช่นอะไรนะกลิ่น กลิ่น เสียงตดหรือรักแร้หรือ อะไรอ่ะเมาแล้วอ้วกป่วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับมัน มันไม่ได้หวานแหววเหมือนเดิมแล้วอะเรื่องนี้ก็น่าคุยนะครับ แล้วก็ผมชอบอีกอันนึงของพระเอกคือตอนเก็บเงินแล้วไปเที่ยวที่คิวบานะ แล้วก็ตอนที่ นางเอกจะอัปเกรดชั้นประหยัดเป็นชั้น ชั้นหนึ่งให้นะครับ แล้วพระเอกก็ปฏิเสธเพราะว่าเขาบอกเขาเก็บเงินมาเพื่ออยากจะสัมผัสรสชาติชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่อยากจะ ไม่อยากจะ เสียความรู้สึกตรงนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็บอกอะไรหลายๆอย่างเกรงใจด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ อยากจะอะไรอ่ะเขาบอกเที่ยวแบบ ครั้งแรกในชีวิตเนี่ยก็อยากได้ประสบการณ์ให้เต็มที่เพราะคุณอาจจะไม่ได้มาอีกแล้วไง นะครับเรื่องนี้ก็เลยทำให้ผมแบบ เอออยากดูต่อ ก็มีคำถามในใจว่ามันเป็นไปได้ไหม ว่า ผู้หญิงสวยรวยเก่งจะรักคนผู้ชายจนแบบนั้นเพราะเราก็ไม่ได้รวยไงเราก็แอบอินว่าเออเราก็จนเนาะแล้วจะมีคนรักแบบนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกอันนึงก็คือการเก็บเงินไปเที่ยวคิวบา การเก็บเงินไปเที่ยวนะครับถ้าคุณยังไม่ได้เคยมีความรักหรือยังอะไรสูญเสียความรักไปหรือมองหามันอยู่ คุณอาจพบรักใหม่นะครับหรืออย่างน้อยสุดคุณก็ได้พบรัก ได้ให้ความรักคือรักตัวเองไงครับ นะครับก็เป็น อี พี ศูนย์หนึ่ง แรกๆของ Encounter พูดคุยรีวิวเมาท์มอยสังเคราะห์นะครับ หวังว่าจะได้คุยกันในช็อตถัดไปอีกคลิปถัดไปซึ่งก็ไม่รู้เมื่อไหร่นะครับดูถึง อี พี ห้า บันทึกไว้นะครับว่า เป็นซีรีส์ที่ อบอุ่นน่ารักแล้วอยู่พาฝันนะครับแต่ก็ยังชอบอยู่เหมือนผม ติดลมกับความรักตั้งแต่ปล่อยใจสู่เสรี มาถึงถึงจางอุกอาเชมี่แล้วก็ดูยูไรบราม ก็ไม่คิดว่าคงต้องหาวิธีเลิกดูซีรีส์แล้วล่ะครับ มันต้องหาวิธีแล้วไม่งั้นไม่ไหวนอนตีหนึ่งแล้วมันเสียพลังงาน เหนื่อยมากเลยครับผมโอเคขอบคุณทุกคนครับ